สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องแม่ต๊อกสายไหมคนมักม่วน มื้อนี้แม่ต๊อกสิพาเพื่อนๆมาชมลูกๆเสียงวิหค เพิ่นทำการแสดงอยู่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยจ้า แต่ว่าเป็นช่วงไลฟ์สดเต้ยลาเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ต๊อกสิพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ความสวยงามของสาวอรชรและกะความสวยงามของลูกๆเสียงวิหคนกพงศกรทุกคนจ้า
มาแล้วค่ะ
มีแต่ผู้สวยๆหล่อๆจ้า มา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 ตามไปเบิ่งนำกันจ้า
กำลังลังออกมาเรื่อยๆแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือสดๆทั้งหลายนะครับพี่แม่ครับแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยรับได้บ่อีแม่รับได้บ่ มาหลายเท่ ผู้กระดึงสิฝนตกง่ายบ่ละนี่ ขอบคุณได้หลายได้แม่เด้อขอบคุณความหักความแพงพี่น้องนะครับแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยพอท่านได้จบสมบูรณ์แบบยังอีกอยู่ฉากหนึ่งนะครับสุดท้ายจากตรงนี้ไปลูกสาว
พี่แพรออกมาแล้วค่ะ
ลูกสาวกระเทยนะครับถึงแม่ยาไล่ออกจากบ้านและก็สุดท้ายแล้วก็กลับขึ้นบ้านไปหาพ่อย้อนว่าพ่อป่วยนะครับพ่อป่วยก็ได้เงินจากลูกสาวกระเทยที่ไปหาเงินไปประกวดนางงามได้เงินมาแล้วก็เลยไปปัวพ่อนะครับพ่อที่ป่วยก็เลยหายจังเลยรับลูกสาว
กำลังทยอยขึ้นมานะคะ
จังเลยรับลูกกระเทยเป็นลูกสาวนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับจากบทประพันธ์ของหัวหน้าโนประพันธ์ก่อนโดยอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์นะครับขอบคุณพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังแรงใจขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าภาพผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากผลงานการแสดงของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีที่หกไปแล้วออกอกออกใจพี่น้องภูกระดึงเคยทองเคยเที่ยวมาท่านี่ได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องอย่างอบอุ่นหนาฟ้าข้างอากาศสีหนาวพี่น้องก็อยู่เป็นกำลังใจคือเก่านะครับขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองทุกๆท่านที่ให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้บ่มีอย่างตอบแทนพี่น้องนอกจากเตยล่าให้พี่น้องม้วนๆก่อนงามๆน้ำกันจะคอยเมื่อนี้จากกันเนาะแม่เนาะนะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเตยล่าทรงถ่ายพี่น้องมวลมวลสะกอนฟ้อนงามๆจากเมื่อได้แม่เด้อ
คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน อากาศดีค่ะ เย็นเย็น
ว่า
ไม่หนาวค่ะวันนี้อากาศดี
เฝ้าแต่งสา เฝ้าป่ามาพี่สิของน้องข้าง เอาหัวนอนเคียงข้าง ใช้สิซอยดอกลงแซว ตามใจเพื่อนเนื้อสายแล้วเด้อสองแก้วพ่อแม่นาง เราเฝ้าแต่งสาวแล้วเฝ้าห้างเฝ้าป่าเพิ่น มาไว้ไว้ กระดังงาลนไฟ เพิ่นว่าหอมเด้นางน้อง
เสร็จจ้าน้องมิสวัสดีค่ะ
เพิ่นว่าหอ ม เด้นาง
ขอบคุณนะคะที่ไลฟ์ให้ดูค่ะ
น้อ
ยินดีมากเลยค่ะ
ง เอาลูกขึ้นมาก่อนแก่หนาวแล้วแม่เด้อ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยนอนนอนนอนถึงบ้านนอกบ้านนอกละเพียงต้องกันใน
กล้องมาสั่นขออภัยนะคะเน็ตบอดี
น้ำใจบ่ได้เลยสอง
เน็ตหนูบอดี
แค่พี่น้องอยู่มาก็ตื่นไปน้ำพันเต็มมือตั้งเวลาอันก็ไอ้ไก่เดียวซ้ำจะเบาอันก็ไอ้ไก่เดียวซ้ำจะเบาเสียงก็ยังจะตื่นเขานั่นแหละมายังมาเศร้าแต่แบบมือประเพณีแต่งหมดเจ้าบ้านยังเป็นประเพณีจะซื้อคนก็คิดถึง มาบ้านที่เม หมดทางหมดสิทธิ์ทุกอย่างได้เปิดหน้า ลองดูแสงไฟ ก่อนทำผู้คนลางไกล อยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าตา เธอสีครีมชุดที่ว่าน้องใส่อยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าในตา ให้มันบอกทั้งสองคนเลยนะเพื่อพิจารณาที่ก็กลัว บาป สวยบ้างสังกะทั้งน้อยหน้าตาสวยบ้างสังกะทั้งน้อยหน้าตาขอให้เป็นแค่หากไม่บางทีที่เสือ
ความสวยความหวานของบอสนกพงศกร
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ่แม่นแต่หน้าตาเดะจ้า กิริยาท่าทางก็เฮ็ดคือผู้หญิงเบิดเลยจ้า บ่ว่าสิเป็นท่ายืนท่านั่ง
อย่างนี้น่าคนไรคะ
หรือว่าท่าเดิน
โอ้ยแม่
สุดยอดอีหลี
แม่สอน
นี่ล่ะเนาะที่เพิ่นว่านักแสดงมืออาชีพ ป๊าด น้องฟิล์มตากล้องก็สวยคือกันจ้า
ก็นี่ล่ะ อยากอายคน
<laughs> เบิ่งสลับเนาะจ้าเนาะ เบิ่งคนสวย สาวอรชรแล้วก็เบิ่งคนสวยตากล้องงามงามของพวกเรา น้องฟิล์มน่ารักอีหลีจ้า ขอบคุณน้องฟิล์มหลายหลายเด้อที่เป็นตากล้องให้ในมื้อนี้
สวยมากค่ะ
สุดยอดอีหลีจ้า
น้องฟิล์มตื่นมาเจอไลฟ์พอดีขอบคุณที่ไลฟ์ให้ดูค่ะ ยินดีเลยค่ะ นางเอกประกบนางเอกแล้ว นางเอกน้อยกับนางเอกใหญ่ อันนี้นางเอกน้อยอันนี้นางเอกใหญ่
น้องอีนางน้องเอ๋ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อส่งมอบความสุขต่อนางเอกสาวใต้น้ำตานี่คือพัชราเพชรล้ำ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ให้หนูแน่
ส่งมอบความสุขต่อนางเอกสาว
นะครับ
นี่คือหนูเอาสิ่ง
หัวหน้านก สบายดีสบายดีค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวด้วยนะคะ นี่เลยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณที่ไลค์ให้ชมนะครับ ค่ะ เน็ตยุคผู้กระดึงค่ะ อุ้ยแบตหมดแล้ว อ๋อดูอรชรได้เลยค่ะ อุ้ยแบตหมดแล้ว ผมไม่ได้ชาร์จแบต แบตกระเบิด เน็ตกระเบิด เน็ตกระซ่าจักหน่อยเนาะค่ะ อาจจะประชัดแน่จักหน่อย
ส่งต่อเข้าสู่ในช่วงช่วงท้ายนี้กับพระเอกหนุ่มในตาแก่แม็กซ์สุริยามาพร้อมกับน้องเบนซ์สุกลวัฒน์
อย่าเพิ่งบ่นจะน้องบิว <coughs> แม่ต๊อกแบตแบตนุหมดแล้ว รู้จะไล่จนมันเบิดพูละ นี่เลยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณที่ไลค์ให้ชมนะครับ ค่ะ เน็ตยุคผู้กระดึงค่ะ อุ้ยแบตหมดแล้ว อ๋อดูอรชรได้เลยค่ะ อุ้ยแบตหมดแล้ว ผมไม่ได้ชาร์จแบต แบตกระเบิด เน็ตกระเบิด เน็ตกระซ่าจักหน่อยเนาะค่ะ อาจจะประชัดแน่จักหน่อย
ส่งต่อเข้าสู่ในส่วนช่วงท้ายนี้กับพระเอกหนุ่มในตาแก้วแม็กซ์สุริยามาพร้อมกับน้องเบนซ์สุกลวัฒน์
อย่าเพิ่งหมดจะน้องบิว <laughs> แม่ต๊อกแมทแมทนุหมดแล้ว รู้จะไล่จนมันเบิร์ดพูละ แล้วรู้จะไปหาอ้ายให้ แป๊บหนึ่งนะคะ กล้องอาจจะม้วนในจักหน่อย มันว่าชัดปานไหน
เลี้ยวหาน้องแต่ตาเมียงมองซ้อมเจ้าทำปาเสียงกระดาษเจ้าแสงเจ้านางคนยืนอยู่ตอนใต้ห่มจำป่าเงาลากินมาจนเธอเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่ขาดมานั่งนั่งโมตาตั้งนั่งคอย
โอ้ยฉันคอยกินเหล้าเหงาหัวใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เขาคอยไอ้ตัวเป็นคู่ทุกวันจะได้ที่ลืมคำว่าจากกันเหมือนตายจากเธอเป็น
เธอคุณตาบ่นอเจ้าหน้าแฟนเจ้าก็อยู่หรือว่าพี่เปิ้นสู่ลืมต้องปองทาง ขึ้นหอดแม่ดอกกระทินที่เคยดวงกิน บุญไอของนาง เดือนกับกายเป็นปี แสนเธอมีที่ถือเหนียวบาง
ภาพชัดอยู่ใช่ไหมคะ
เกี่ยวข้าวคอยน้องนาง ตัวหน้าต่อฟางให้เขียวจนกองแดง
ไม่ที่ต้องตรง ทำคืนใจผมเหมือนดังคนโง่ คงเยียวยาไปนานทรมานเพื่อรักลอย ไม่เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่ถอยรักเองอยู่ไหน
โอเคค่ะ แม่ต๊อกเดี๋ยวดูโฟกัสให้
ใจ ของเจ้าบ่มีคนเข้ามาก็ต้องอยู่ไอ้บ่ทันขึ้นโหใจนั่นขึ้นไปยอมเอาไว้เฝ้ามันคนเดียวหัวใจเหี่ยวหวังน้ำหาน้องสายตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันหอนเบื่อเบื่อแก้วบาดมือเลือดไหลอาบย้อยจะลอยความดังเป็นมุนลมขาดคุณมุนแล้วบ่ตายหาคุณหลายๆได้ยินบ่ได้ยิน บ่เออ
หนูถ่ายรูปให้อ้ายแหม
น้องฟิล์มตากล้องก็บ่ถ่ายแต่วิดีโอเดะจ้า
สวยมากแม่
เพิ่นก็ถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้พร้อม
รู้จัก
ภาพนิ่งก็สวยบักอย่างคัก พวกเราแฟนคลับ เอฟ ซี ก็จั่งท่าเบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจักหน่อยห่าบอสนกเพิ่นเอาภาพนิ่งมาลงให้พวกเราเบิ่ง ก็สิได้เห็นความสวยของสาวอรชรพู้นน่ะ ป๊าดทิโธ่สวยคัก สวยร้ายกว่าผู้หญิงอีกจ้า ผู้หญิงก็บ่สวยปานเนาะจ้าเนาะ
สวยมาก
สุดยอดอีหลีจ้า ยกนิ้วให้เลยจ้า ความสวยของนกพงศกร เวลาแต่งเป็นผู้หญิง สุดยอดเลยจ้า
บ่เห็นห้องหน้าไอ้มายามน้องคือเก่าอดีตสองเฮาบ่เศร้ามีสุขอยู่เรื่อยสายลมหนาวช่วยผ่านด้วยการเวลาทำให้ใจคนเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกคราตัวให้ทำฟ้าถ้าบอกฮักกันจริง จริง
หนูส่งให้อ้ายแล้วค่ะ
ผีสิงอายที่โดนคุณใส่ใจเจ้าจงเปลี่ยนผีสิงอายที่โดนคุณใส่ใจเจ้าจงเปลี่ยนไหลเลี้ยงขนาดพระปันฟ้าดวงบน
ถ้าที่อ้ายอยากลงหนูส่งให้ ให้อ้ายทักแชทแล้ว
คนหลายคนบ่มีหอดความจริงใจเสียน้องต้องหาไม้เอาไว้ไปตอนแม่ยาและเงียบหูต้อยนิ้วก้อยก็ลายลำค่ะขอตำกระดอกยันบ่ทันงานพี่ว่าสิสูนหกแล้วผัดลาแปลว่าน้ำตาย้อยใส่ โอ้ยน้อ ละเบาผู้ใครเอ้ยชายเอ้ยคำเดียวบ่สั่งน้องเจ้าของผู้ผู้ใหม่สามาป่าน้องไว้สามาป่าน้องไว้ได้เพียงบอกดาวจ้าให้โชคดีเด้อจ้าแต่งไปให้อบอุ่นบุญน้องมีสำใดว้าวบุญน้องมีสำใดว้าวนอนเฝ้าสันมดแดงอายเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย แค่ว่านี่ละใจละสินแค่ว่าละใจละสินสาวกาลสินน้องให้วอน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 ไอ้ก็ยอมขึ้นมาแล้วตีกันฮีแล้วบ่สังลาข้าแค่ว่าดารักใจหมด
<laughs> โอเคค่ะแม่ตอก
ทั้งบ้านโอนองค์มาแก้ว
เดี๋ยวหนูจะแพนกล้องไปหาอ้ายอีก
อกหัก
อ้ายไปกินน้ำอ้ยู่
แล ว
ส่งมอบความสุขต่อในช่วงนี้กับสองพระเอกหนุ่ม น้องแซกเกรียงไกรมาพร้อมไก่กนกพล ตอนเห็นเขาซึมเศร้ากลับมา มีน้ำตาลาเป็นทางเขียวจนช้ำริมฝีปากบางบางหมดหนทางรักเขาผิดหวังกับ
เมื่อกี้เขาฟ้อนเขาฟ้อนคู่กันอยู่นะแม่เมื่อกี้
รอขอบางหากเช็ดน้ำตา มือที่ข้างลูกผมเศร้าตกเศร้าคิดสลาชีวิตเจ้ายังมีงานเอาเอาลาสุขจะได้เบา บาง งานมาสิแข็งแรงตักว่าบัดนะ
เป็นจั่งใดจ้า ม่วนบ่ สนุกสนานบ่ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร บ่ว่าสิทำการแสดงอยู่ไสเวทีใด ก็สร้างสีสันสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพวกเราได้เสมอจ้า เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเบิ่ง หรือถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของเสียงวิหค อย่าลืมลองแวะเข้าไปเบิ่งลองเปิดใจเข้าไปชม ถ้าลูกๆเสียงวิหคเพิ่นไปแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านเด้อจ้า รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนจ้า สนุกสนานแล้วก็เติมความสุขกับรอยยิ้มให้พวกเราได้เสมอจ้า ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องแม่ต๊อกสายไหมคนมักม่วนแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
เมื่อแรกไปแสดงอยู
สวัสดี่ค่ะ
อุดรค่ะ